คืออะไร
ชื่อคาลีนาชาวค่ะ
ดังๆปัญหาคืออะไรจ๊ะ
ชื่อคาลีนาชาว ครอบครัว ตัวเล็ก4 ขวบพูดไม่ได้
การงานการเงินติดขัด
ค่ะ
สุขภาพเป็นไง
ไม่ดีเลย
สุขภาพไม่ดีค่ะ
ไม่ดีมีอะไรบ้างเห็นเป็นเบาหวานเหรอ
ใช่
ปวดขาเป็นหายหาย
ค่ะ
ความรักไม่สมหวังเอก
ค่ะ
อ้าวทำแท้งมา2 คนใช่ไหม
ใช่
กุมาร1 องค์ ท่านเทวดามีสักยันต์มาด้วยณมหาสำเร็จ
ค่ะ
อีกหนึ่งที่ เกี่ยวข้องกันหมดไหมทั้งสุขภาพเบาหวานปวดขาเป็นหายหายการเงินการงานติดขัดความรักไม่สมหวัง
ใช่แล้วท่านเอ๋ย บอกได้เลยนั่นแหละนะหากเขามีเด็กแหละคราติดตัวหนาตลอดเวลาเลย อันความสุขก็อย่าหวังแหละท่านแล อันครอบครัวแท้นั่นแหละนะอย่าหวังจะมีสุขกันแหละคราเดือดร้อนเป็นไฟหนาตลอดเอ๋ย
แท้ง2 คนกุมาร1ยังอยู่ครบหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนั้นเลยนั่นแหละนะ
สักยันต์มีอิทธิพลอะไรหรือเปล่าณมหาสำเร็จ
สักตรงไหนเล่าครา
สักต
ต้นคอ
รงต้นคอด้านหลังณมหาสำเร็จและสำเร็จไหม
ไม่สำเร็จครับ
ไม่สำเร็จเลยเป็นเพราะเหตุไร
ท่านเอ๋ยบอกอย่างนี้เลยหนอ เป็นเพราะถูกหลอกไงเล่าเอ๋ย
สักสวยงามสักให้เสียตังค์เล่นอย่างนั้นหรือ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย หลอกลวงเลยแหละหนา ถ้าสำเร็จคงไม่มานั่งตรงนี้ครานั่นแหละหนามนุษย์ให้ดี หากสักแล้วสำเร็จทุกอย่างท่าน คงไม่มีคนยากจนกันหรอกหนา คงมีเงินทองเต็มบ้านกันแหละคราคงไม่มีใครหนาอับจนใช่ไหมเอ่ย
ณมหาสำเร็จคือคนสักสำเร็จแล้วได้เงินไปแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย มนุษย์เลยตั้งสติหนา อย่าโลภเกินไปแหละคราพวกเจ้าหนาจะได้ของไม่ดีเอ๋ย
แปลนั้นว่าตัดออกไปหนึ่งรายการแท้ง2 คนกุมาร1 องค์ยังอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เอาไงจะให้อยู่หรือจะให้ไปเกิด
จะให้ไปเกิดค่ะ
ให้ไปเกิดเลยจะต้องทำอย่างไรบ้างท่านเทวดา
เด็กสองคนใช่ไหมแล
ใช่แล้ว
ต้องบวชแท้ศีลแปดนั่นแหละนะ30 วันนั่นแหละครับ
กุมารอีกหนึ่ง
กุมารอีกหนึ่งใช่ไหมเอ่ย
ใช่แล้ว
อีก10 วันเลยแหละท่านหนอ
เป็น40 วันพร้อมเมื่อไหร่
คงจะกลับอเมริกาไปบวชที่นั่นค่ะ
จะไปบวชที่อเมริกาค่ะ
ไม่มีปัญหาไป
แต่ไม่รอดสิครับ
<laughs> ไม่รอดเดี๋ยวก็กลับมาใหม่เอง
ตัวใครตัวมัน
ค่ะ
ก็
กลัวกลัว
ฟังให้ดีนะ
ค่ะ
ไม่ใช่มาสื่อแล้วได้ข้อมูลไปแล้วแล้วไปทำไม่เต็มที่เสียเวลาด้วยกันทั้งหมด
ใช่ ค่ะ
เข้าใจป่ะไม่ไปง่ายๆหรอก
เข้าใจ ค่ะ
หากไม่ครบกำหนดนะท่านเอ๋ยหรือเด็กเลยไม่ได้ไปเกิดหนาขอเตือนมนุษย์คราลงนรกซ้ำสองหนาขอบอกเอ๋ย
หลอกซ้ำซากเดี๋ยววิญญาณโกรธแค้นอีกกลายเป็นหนักขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะนั้นศึกษาให้ดีว่าจะทำอย่างไรให้ได้สำเร็จเข้าใจไหม
ค่ะ ค่ะ
อ้าว ก็ได้ความเตือนไปแล้วก็เหลือว่าเด็กชื่ออะไรเด็กต้องการอะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เลย
ครับหลวงตา
ผู้ชาย
ครับ
กี่คน
ชายหนูเป็นชายน้องเป็นหญิงแล้วก็กุมารก็เป็นนายหลวงตา
ชายหนึ่งหญิงชายสองหญิงหนึ่ง
ได้ครับ
โอเคชื่อ
ชื่อเหรอครับ
ใช่แล้ว
หนูว่าหลวงตาหนูเหรอ หนูว่าเหรอ
ทั้งหมดเลย3 คน
ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่แล้ว
ต้องมีชื่อด้วยเหรอหลวงตา
มีชื่อเขาจะได้อุทิศผลบุญให้ถูกต้อง
อ๋อต้องมีชื่อด้วย
เดี๋ยวก็ส่งให้ใครก็ไม่รู้ไปรษณีย์ส่งของไปรษณีย์ไปไม่มีผู้รับ ก็ไปลอยอยู่ใน บ้านนู้นบ้านนี้กลางถนน
ได้ครับหลวงตา A B C ก็ได้ครับ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
A B C
เด็ก A B
A B C
ครับ
ตามนี้
ครับ
กินอะไรบ้าง
กินครับหลวงตา
บอกไป
กินสเต็ก กินข้าวผัด
สเต็ก
อเมริกัน
<laughs> อเมริกัน ไม่มีคนอเมริกันยังไม่รู้เลยข้าวผัดอเมริกันเป็นไง
ข้าวผัดอเมริกันหลวงตาไม่รู้จักเหรอ เอาข้าวไปผัดกับซอสอ่ะแล้วก็มีธัญพืชที่มีเม็ด
โอเคโอเค
ที่เม็ดหวานๆแล้วมีเม็ดข้าวโพดใส่เข้าไป
รู้ใช่ไหม
แล้วก็มีแฮมนะหลวงตา
อ้าวเข้าใจ
มันจะมีทอดข้าวน่องไก่ทอดด้วยนะหลวงตา
พอครบชุดอ่ะอย่างดี
มาเลย ครับ
ตามนี้แล้วอะไรอีก
แค่นี้ก็โอเคแล้วหลวงตา
สามที่ข้าวผัดอเมริกันสเต็ก
สองอย่าง
ได้แล้วมันจะมีไข่ดาวด้วยนะหลวงตา
สเต็กกับข้าวผัด
ไข่ดาวพร้อม
บวกไข่ดาว
น้ำหนมเซเว่น
น้ำหนมเซเว่นได้เหรอ ก็ได้นะหลวงตา
โอเคเสื้อผ้า
เสื้อผ้าเหรอหลวงตา
ใช่แล้ว
เอาชุดยีนก็ได้ครับดูมัน smart หน่อย
ยี นสามคนเลย
ได้เหรอหลวงตา
ยีนหญิงหนึ่งชายสอง
ไม่มีปัญหา ไม่ worry อ่ะ
ไม่ worry <laughs> ไม่ worry โอเค
แต่ต้องเป็นรองเท้าหนังนะหลวงตา
5 ถึง 7 ขวบ
ได้ครับไม่มี ปัญหา
โอเค ตามด้วยปล่อยสัตว์
ปล่อยครับหลวงตา
ปล่อยอะไร
ปล่อยอะไรดีอะหลวงตา
เอาอะไร
อยากปล่อยอะไรดีอะ
เอา หอยขมแล้วกัน
หอยขมเป็นตัวยังไงอะหลวงตา
เอาซื้อมา3 โลแล้วกันตามนี้
หน้าตามันเป็นยังไงเหรอ
เป็นหอยอ่ะ
หอย
หอยตัวดำๆนั่นแหละขม
หอยตัวดำๆเหรอ
อย่าไปถามเลยปล่อยไปก่อนแล้วก็กบ3 ตัวแล้วกัน
ได้ครับแล้วกบเป็นยังไงครับ
กบมัน
3 โล
กบเป็นไงวะกูก็อธิบายกบมันมี2 ขาหน้า2 ขาหลัง
มีสีขา
ทั้งหมด4 ขา
ฟอกอะ ภาษาอังกฤษฟอกอะ
ฟรองฟรอง
อ๋อปากแบน
อะไร
ใช่
อะไรมันร้องอบมันร้องอบอบ
ๆปากแบนๆครับผม ได้ครับหลวงตา
กี่ตัว3 ตัวตามนี้สังฆทานกี่ชุด
สังฆทาน3ชุดครับ
โอเคเปล่า
โอเคครับไม่มี
ค่ะ
โอเค
ปัญหา
ไปได้
ได้ครับหลวงตา
ตั้งใจบวชนะ
ค่ะ
ปฏิบัติด้วยไม่งั้นเสียเวลาเปล่า
ไม่เป็นไร
แล้ว เรื่องความรัก
ๆอยู่ด้วยกันต่อ
ครับ
จะเกี่ยวกับเด็กนั่นนะครับ
ว่ามามีอะไร
เรื่องความรัก
ความรักก็เกี่ยวข้องกับเปล่าบอกไปเลย
ถามต่อพ่อมีอีก5 วัน
<laughs> จะถามต่อไหม
ค่ะ
เขาเกี่ยวหมดอ่ะไม่ให้เธอมีความสุขหรอก
บวชอีก 5 วัน
เป็น45 วันแล้วนะ
ใช่เปล่า
ถูกต้อง
35 วันใช่ไหม
เธอจะต้องไม่มีความสุข
45
ใช่
นี่คื
ไม่บีบคอตายก็ดีนักหนาแล้วนะหลวงตา
อกฎ นั่นคือกฎกติกาของดวงวิญญาณเด็ก
ใช่
ที่ถูกฆ่า
ใช่
ตามนี้
ไม่บีบคอตายก็ดีนักหนาแล้วใช่ไหมหลวงตา
ไม่มีเห็นใจ
ไม่มี
ไม่มีคำว่าช่วยเหลือ
ไม่มี
ทำร้ายทุกอย่าง
ใช่
ถ้ามีโอกาส
ก็ทำร้ายก่อนไงหลวงตา
เพราะถือว่าต้องตอบแทน
ใช่
ในสิ่งที่ถูกกระทำเพราะฉะนั้นอย่าโกรธกัน
ใช่ อย่า
ตั้งใจทำจะได้แยกกันไป
ถูกต้อง
บ๊ายบาย
บายบายเลยเหรอ
บ๊ายบายเลยเดี๋ยว
เสร็จแล้ว
ครับ
จะอยู่ทำไมรีบแล้วไปได้
มันจะรอดไหมหลวงตา
50 50 50 50
Half half 50 50.
เดี๋ยวไม่รอดก็กลับมาเองอะ
ครับ
ตามนี้
ก็ต้องอยู่ต่อไปใช่ไหมหลวงตา
ไม่ก็อาจจะแบบว่ามีก๊อกสอง
1 ก๊อก 2
มารอบสอง
รีเขาเรียกว่า replay อีกทีหนึ่งตามนี้
ไม่อยาก replay
ใช่
เขาไปอยู่ที่เขาไงมันไม่อยู่ที่คนอื่น เธอก็ไปส่งเสริมเขาหน่อย
ถ้า replay เหนื่อย
เอาไม่เป็นไรหรอก
ไม่มีแผนสองเหรอหลวงตา
ไม่มีเขามาก็ดีแล้วล่ะ อย่างน้อยๆก็ได้รู้ตัวว่ามีเด็กอยู่
ครับ
เดี๋ยวจนมุมมากๆอาจจะรู้สึกว่าเคลียร์ไปดีกว่าค้างคาวก็มีประโยชน์ตามนี้
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ในวงการของ โลกใบนี้มีด้วยเหรือว่าวิญญาณเด็ก เฮ้ยเด็กมันมี
นี่หลวงตามีเยอะด้วย โดยเฉพาะหนูมีอ่ะ
<laughs> ก็
ต้องถามเขาต่างประเทศมีเยอะไหม
หลวงพ่อ
อะไรนะ
เขาอยู่ต่างประเทศใช่ไหมอยู่ต่างประเทศมีเยอะไหม
ก็ follow อยู่ใช่ป่ะ
ครับ
ตามอยู่ติด
ลูกที่สี่สมาธิไม่ได้
มันมีเชี่ยวเลยนะหลวงตา
คนไหน
นี่ค่ะผีเด็กอ่ะ
เธอเหรอ
ใช่
เริ่มจะโหดร้ายเลยใช่ไหม
ใช่
ได้อีกหนึ่งคำถามอีก5วัน
เพราะวันวันหนึ่ง มันมีแต่ความอาฆาต
มาเพราะว่า
มีแต่ความแค้น มันไม่ได้มีจิตใจที่เป็นใจดี
คือ เขาตอบให้ได้
มาเลยสะสมพลังงานใช่ไหม
หรือ
เพราะเขาบอกแล้วไงว่าเขาทำหมดทุกอย่าง
มันเลยเป็นแบบ ออกในแนวแดกคูล่าเลยเหรอ
ถ้าไม่บีบคอตายก็บุญแล้วเขาก็บอก
มาจะแดงกัน
เขาเป็นคนทำ
ไม่มีคำว่าเมตตา
ไม่มี
ไม่มีคำว่าแบบว่า
พูดไม่รู้เรื่องเลยหลวงตา
พูดยังไงก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
ใช่สงสัยเสร็จด้วยกันทั้งคู่
นะ
เดี๋ยวน้องน้องเขาที่พูดไม่ได้ก็ เขาก็ทำใช่ไหมครับ
น้องใคร
ก็เขามีลูกอีกคนหนึ่งที่พูดไม่ได้
เกี่ยวข้องหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวหลวงตา
เขาเป็นเขาเอง
มันกรรมของมันเอง
ต่างคนต่าง
อ๋อ
ใช่ก็เกิดมาเป็นกรรมแม่มันคนไม่ดีไง ฆ่าลูกตัวเองไงกรรมมันก็สนองแม่มันเองไม่เกี่ยวกับพวกหนู
อ๋อ อ๋อ
เธอไม่ได้ไปลงมือไม้
มา
ไปเชียร์ไปเขี่ยอะไรนิดหน่อยมีไหม
มี
มันจะกินดีๆก็ไปขยับมันไป
ได้
มันจะทำอะไรถูกต้องก็ให้มันเอียงเองไปหน่อย
ครับ
คือไม่โดยตรงแต่ทางอ้อมมี
ครับ
ลุ้นอยู่
ได้
ลุ้นให้มันล่วงให้มันล้มอย่างนั้น
ใช่ให้มันเจ็บปวดให้มันเสียใจให้มันทรมานใจ
เหรอ
ให้มันจะมีความสุข
อย่าไปมีอุปนิสัยโหดร้าย เราจะได้ไปเกิดแล้ว
ไม่ใช่หลวงตาหลวงตาต้องเข้าใจพวกหนูนะ
เข้าใจในเมื่อเอา กับคนที่เกี่ยวข้องคนที่ไม่เกี่ยวข้องอย่าไปยุ่งกับเขา
นั่นน่ะเกี่ยวข้องเลย
เกี่ยวข้องด้วย
มันรักมากมันโอมากใช่ไหมล่ะ
ไอ้ เขาไม่ได้เป็นคนทำเธอ
เขาไม่ได้ทำแต่นี่ทำพวกหนูไงหลวงตา
เข้าใจก็ไปเล่
มันแม่ลูกกันไง
นกันเองอย่าไปเล่นคนอื่นเขา
มันได้เล่นแค่ไปจิก
เมื่อ ได้บอกไม่เกี่ยวข้องไง
พยายามอย่าไปแบบว่าอย่าไปแบบว่ามุ่งไปให้เขาเดือดร้อนตามนี้
ครับหลวงตาถ้าหลวงตาบอกเขานะถ้าพวกหนูไปเกิดได้นะพวกหนูก็ไม่มาอยู่หรอกหลวงตา
ดูท่าทางจะ คงจะแบบ
อย่า
คงจะยากหน่อยนะเดี๋ยวกลับมาเองแหละถ้ามีบุญตามนี้
ครับ
บ๊ายบายไปได้
ครับหลวงตา
ABC โชคดี
ครับไปก่อนครับหลวงตาไป
ไป
สาธุ
ก่อนครับหลวงตา
ลายต่อไปอ้าว